อ๋อเวียดมาเซาสัญญาเจ็ดสิบปี คือบทสัญญาเจ็ดชั่วโคตรรถ <laughs> ไม่หลาย
ไม่หวานแต่วัน
ตุ้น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 
เดี๋ยวเขาเนี่ย
สบายดีพี่น้องมื้อนี้เรากำลังสิไปขึ้นภูเด้อไปหาเห็ดไปเที่ยวภูพี่น้อง ไปเที่ยวภูไปหากินข้าวปลาเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศเด้อตอนนี้เรากำลังขี่รถอันนี้เยอะ ขี่รถวิโก้ <laughs> รถวิโก้ <laughs> วิโก้ของเรานี่ <laughs>
รถมาจับเด้อ
ไป อันนี้คือรถวิโก้ของเราเนาะ โอ้คักขนาดแบบนี้หนทางไปภูเฮานี่แจ๋ว
รถอีแตนเพิ่นเพิ่นรถอีแตน
เออรถไถนานี่
เจ้าก็บอกที่ทางมันสั้นเนี่ยเครื่องบินขับไปบ่ได้เนี่ย
เครื่องบินขับบ่ได้ที่จริงก็มีแหละเครื่องบินค่ะ จังได้ ขับบ่ได้ เครื่องบินจอดสองคันบ่อยู่เฮือน
ขับไปบ่ได้เฮ็ดที่เที่ยวเรื่อยแล้วจะเห็นเลย
ขี่ไปภูบ่ได้ เอ้ยเอารถไถนี่ละ
เอียงนะพี่ไอ้
แม่นบ่
ขึ้นภูรอบนี้น่ะสิหลาย อี พี อยู่เด้อคลิปเฮานี่ นี่คนซอยเก็บเห็ดอยู่นี่ล่ะหาหกคน เฮามีเสบียงมีแจว
ถ่ายถ่ายเพชร ถ่ายปลาเพชร
เออคนนี้ผมมีเฮามีสมุนอีก
เต็ม
ได้ละใส่
เต็มรถ
เฮามีสมุน ยังมีอีกหลายคนที่ไปน้ำเฮา
มันจะมีเฮ็ดอยู่บ่ดีพากันไปเที่ยวเที่ยวจัก อย่าไปเฮ้ย
หัวบ่มีก็ตามเรื่องของเห็ดนะ
เจ้าเนี่ยมาพี่ไอ้
<laughs>
ท่านกินของเขาจะไหนกิน
ไปเฮา
ลังผูกินแล้วบ่กาแฟ
ไปจะคนมาดิสองสี่หกแปดเก้าคน
แหม
เก้าคนเด้อ
เขาลูกมึงไปน้ำเขาเพราะว่ามึงจะไปไปกับเขา
กิโลอีแตกแตกโอ้ไม่ทิ่มตา
มึงบ่ได้อันนั้น ระวังได้
โอ้ควันรถไทยเฮา คือคักเขาวะ
ตีจังเนี่ย
คอยหันอยากไปคอยนอนหอนบลาบคอยอยากไปพูดมือนี่
จุดผู้บอกไงเนาะ ไปเรื่อยเตรียมพร้อมเนี่ยนี่
แล้วมาเข้ามานำไปจ้ะ
ม่วนเด้อจะบอกให้
เกลือนั่นกะมานะ ไล่เมื่อ ไล่เมื่อให้แน่บ่ครับ ไล่เมื่อไปโดดแรงแล้ว เรื่องนี้มันคืออะไร
คืออะไร
ลองดูอะไรก็นี่ มามาบอกสวนยาง เลยนอจอยสวนยาง
บอส ค่ะ อืม
จะกี่หาเนี่ยได้
เอาเพื่อได้เห็นละโงกลายเขาสิเอาใช้ลงมาบาด สิใช้ใช้เหรอเฮ้ย
โอ้ ย
<laughs>
เป็นอะไรล่ะ
เขาสิใช้ใช้ลงมานี่
เป็นผู้เขาห้ามเว้าเด้อ
เออ
บอนะมันมีคนเตรียมถ่าเขาอยู่เฮ็ดอยู่ผุด อยู่ในเทิงภูน่ะก็จะเตรียมถ่าเขาแล้ว
เฮ็ดมันสิทาเอื้อยคอยแล้วปะนี่ไม่ไว้ไม่ไว้
เขาว่าเขาว่าอีคนกรุงเทพใช่ไหมเขาเตรียมแล้ว
มันสงสัยมันเอาเตี้ยพญแว่นไปนำมันสิได้เฮ็ดเออ
เขามี
ไปเมื่อ
โอ้บอลนี่งามว่ะ บอลนี่งามว่ะ
เนี่ยเจ้าปลูกมันปลูกกระบินกระบินเนี่ยนี่เลยบ่
มีปลูกใช่ใช่มีปลูกใช่เทิงต้นไม้พุ่นบ่
บ่มันก็สิหัวใหญ่อะ
ไง
ใหญ่คือกัน
ย่ามคอดต้องมาดูได้ มาแล้ว มาแล้วมากับมาเลยเดี๋ยวเอามันไปเลย
บาแม่มามา
โอ้ลบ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 
เมื่อแม่เบิ้ง ใช่ไหม
มันมาน้ำเหรอ
เอาไปไล่มันเบิ้ง ไปแล้วยื่นชื่อ
ว่าจังหยังมันลงบ่โลดนั่นใด
มันสิมือมันมาป่านนี้แหละ
ไปเลย
เออ ต้องมีการลบ งาใหม่
เออเสียกูตาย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 
<laughs>
บินกำลังเอาดาคาสมายังยังเอาขาเหยียบนี่เอาขาไว้ดีนี่
เจียบินไปนำวะ
มาเลยมาแบกป่าดิ
โอ้ย
ของแท้ยังวะ
เขามาแบกป่าหมอแล้ว
บา
<laughs>
บ่มาก
มาแบกป่าแล้วเว้ย
มาก็รับของ
โอ้ต้นยางบ่ได้มีใหญ่นี่หวะ
โอ้ยหอที่
ป่าสวนยาง
สามหมู่บ้านของ
ฮะ
สวนยางที่ประเทศลาว
ดีโอ้หอดอยู่ประเทศนอก
โอ้คักเว้ย บ้านเฮาก็ปลูกยางได้คือกันเนาะ
มันจ้างคนเกตอยู่บ่นี่หรือว่าเกตเอง
หอดผู้กึกลาว
ได้
โอ้
จะว่าลาว
ส่วนอย่า
คักว่ะ
กีดของเบียร์จะว่าลาวลาวเฮาเป็น
อ๋อ
ปลายาง
ยางเขาแล้วพี่
ไม่ได้สิลงได้แล้วบัดนี้ เฮาต้องรุ่น <laughs> ช็อตนี้เฮาต้องรุ่น
โอ้ฉันยังธรรมดาไปเห็นหวยซึ่งอันนี้คักเลยขอจะลงขอไปขึ้นนะพวกเจ้าเด้อย่างลงย่างเนาะ
<laughs> โอ้บอลกรีดยาง มันแห้งมันก็ไหลอยู่เนาะ
ไว้ก็มีดาวหันมากไงกันมาจากอย่างเลย
เอาไปติดแมงกะจักจั่นได้บ่จักต้นยางเลยเนาะ
จักแล้ว
เอาไปเฮ็ดเฮ็ดกาวจักจั่นไหม โอ้ย คือแจ๋วเถอะวะ
มันคนละอย่างเลย
มันก็ยางใหม่คือกัน
มันย่างนะโกนย่างมันก็โผล่
ยางกูเพลก็ให้เนาะ โอ้มันก็บ่นี่ปานใดทางลงมันตะย่านซื่อ
แล้วก็หอยมีแบบนี้
ตึ้งตึ้งตึ้ง บ่นี่สิผ่านบ่เจ้าสิปีนไปบ่เจ้า ปีนไปบ่เจ้า เซ็ตเซ็ต
โอ้พี่ต้องว่าง
โอ้ขึ้นได้เซยเจ้ายา
ก็ทำไมไล่ได้แต่ได้
ดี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 
ทำไมไล่
โอ้ยมืดเนาะ ไม่ไล่
โอ้คือมีแต่สวนยางเนาะ
โอ้ยหอดพี่
อืม
หอดน้องสนุกเนาะจอย
อ๋อ
นั่นน่ะหอดมันเต้า
ไอ้บอลนะบดินเวียดอีกนี่
เอาเขามาสัญญาปลูกเป้กระเป๋า
อ๋อ
มัน
สัญญาจากปี
อ๋อ
เก้าสิบ
บาดชั่วโคตรเลย
ลาวเขาตายเบิด
เจ็ดสิบปี ชั่วโคตรเลยคะแนนน่ะสัญญาเช่าเจ็ดสิบปีอู้
เก้าสิบ เราจะที่หอดหาทิพย์จะบอก
ตายห่า
บอกกินบอกกันยังไม่ทันเบิด
สิเศร้าตายบ่หลายปีแท้
ไม่ใช่เอาของเราเนาะเช่าต่อเช่าต่อไปเรื่อยๆของมัน้
เอ ยแล้วเท่านั้น โอ้ย
โอ้ขายรถมันบ่รวยตายบ่น่ะ
หลายอีหลีเนาะ
มันลายอีหลีได้หอน้องสนุกพูด
โอ้โห
หอดตีนผู้พูด
มันก็สิรวยคักมันมาเช่าเนี่ยได้บ่
โอ้ยก็ได้แล้วใหญ่เลย โอ้กินแล้วมันจะกินตกหล่นแล้วก็
โอ้ไปเก็บวันนี้นี่ก็บ่ต้นสิเอาเงินเลย
อืม
เมาเอาเองเรื่องเรื่องเวลา
คนที่ได้ก็สาวคนจีนบ่
โอ้มาเอา
มาหน่อย
เบียดเบียด
อ๋อเวียดมาเซาสัญญาเจ็ดสิบปี คือบทสัญญาเจ็ดชั่วโคตรรถ <laughs> เศร้าโพดเศร้าโพดแล้วเจ็ดสิบปีสู ก็จะจักเออเศร้าปีนี่โอเคอยู่เจ็ดสิบว่าซั่น
เราแบบให้เจ้าลืมเลยเนาะ
ตาย
เราลืมเลยแล้วแบบ
คนลาวตาย <laughs> บอกเลย โอ้โพดโพดเด้อ
เปลี่ยนรัฐบาล
ตายห่า เศร้าให้เศร้าโพด ซาส่วนลาวก็กินแกบแล้วนั่น
ร้านบันไดเป็นเสาพี่เนาะ
โอ้ก็มันแบบว่าถือใครไปเขากระโดดเอาหลวนเนาะจอย
โอ้
โดดเอาแล้วเขาก็เอาเงินให้ หน้าไพ่ที่ไพ่โอชน
ขี่รถไถได้เลยเจ้า
โอ้ขอยอยากได้อีกแล้ว
เอ้ยงามใหม่หลาย
ไม่หวานแต่วัน ไม่หวาน
ตุ้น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 
เดี๋ยวเขาเนี่ยไปมันบ่แม่นเฮ็ดเนาะเขาน้ำต้นเนาะ คือได้
แล้วพอมากับป่าสองคนคนอยากไปไปเมื่อคนไว้นะ
เออเออ โอ้มาฮอดพี่บ่ฮะ โอ้
โอ้ชีวิตยังเสียคน
ตุ้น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 
ยัง เป็นเบอร์เบอร์ไหนเบอร์
สวนยาง
บายไปเลยบอก
ขี่รถมาประมาณสิบนาทีแล้วยังบ่ทันได้อันนี้อยู่ยังบ่ทันได้สุดสวนยาง
เหล้า เอาไว้
โหดหลายอ่ะ
เอาไว้กันเสียมืออย่า
อืม โอ้
เพราะว่านะพูดนะ
ลงห้องอีกแล้วลงห้องอีกแล้ว
โอ้ด่าเฮ็ดพอเนาะมันขายแพงอย่างไรไปหา
ลงห้องอีกแล้ว
ไก่บ่ไก่
ไอ้ละจอยอันนั้นแม่นานกินหรือมั้ง
เขาเจ้าควัดหาอย่างนี้
รักให้เก็บแล้วเขาจอเก็บไป
อ๋อ
ล้างคือก็ทัน เอา
เช็ดรถเฮาน้ำมันหมดปะจ๊ะ
ลงอยู่บ่ได้หา
แม่มา
ป่าลายปะจ๊ะ
ว้ายอยาก
ตึ้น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 เป็นมาเนี่ยเจ้า โอ้
ได้พี่ไอ้แม่ของโตเท้าขาเขาบอก เอาล่ะ
เอาคุณจะเบาลงมาหา
เดียว ใจเท้าขาเพราะอันนั้นไม่เดียว ยามันหักเขาว่า
อ๋อ
พอแล้วค่อยใจเท้าขาโค้งใส่ลายนี้
โอ้ต้นไม้ต้นนี้งามว่ะต้นใหญ่ๆ
ต้นบกเลยเนาะ
โอ้โห
ยาโอเข้ม
ต้นโคตรใหญ่อ่ะอุ้ยต้นไม้ไม่ต้นงามๆ
ต้นบกต้นบก นี่แอนผู้แอน
นั่นต้นน่ะ เออเห็นแล้ว
ผู้สั้นนอนจอย
อู
มีน่าจะขึ้น้พูดเต้นเบิ้ง
ภูหอดแล้ว
กะหาเอารถขึ้นอีกตึง
หอดภูแล้ว
เอาสิไตลังมันนะคะพี่ไอ้เอาขึ้นไป
อ๋อ
ไต่ลังภูเลยบ่ฮะป้าโหดลาย
เฮิน
ดอกหางกระต่ายบ่
เออ แม่นบ่
โอ้ดอกหางกระต่าย อย่าคัด
มันดอกยาฆ่าบ่
หางกระต่าย
เราเขาโดนนี่คือดอกซากุระ
ดอกซากุระ ซากุระประเทศลาวดิ
แม่นบ่แม่นบ่
ซากุระ
มันบ่แม่นดอกกระเหล่ามันขายกัน
เอาร้านมันก็เอานะค่ารถฮะ
นี่เขารู้ เจ้ากลัวบ่ได้
อยู่ปีก็ยังมีหญ้าอยู่เนาะ
อ้าวยังมียาเปล่าวะ
ปลูกแบบเพื่อนปลูกต้นไม้ต้นหยังมันบ่ได้บ่สาว
ให้มัน
โอ้ของอาตองจะหันงะลงงะมันลักไงฮะ
ไว้ปลูกปีหน้า โดนนี้สนั่นละวันนี้มาเขาชิอยู่เอง
ขึ้นแม่นักกระตานั่นนั่นนะ
บังคับมาพี่
ลงยางกันยันรถมันนั่นบ่
แล้วเขาก็เลยขึ้นรถ
<laughs> จ้างกับบ่ตก ระดับนี้บ่มีตก บ่มีตกเฮา โอ้ห่วยนี่ชันวะ ชันขนาดเลยวะ
เลยเบิ่งเสือกูได้
เออ
คอยเลย
โอ้มันชันวะเขาจะคนลงลงยางล้างลงยาง <laughs> ยาน <laughs> โอ้ย ยานแห้งบ่ มันบ่ชันปานนั้นนะ
จะบอก
มันบ่ชันดอก ปกติ โอ้ยคือเป็นอันนี้คือเป็นหลุมหรือบ่ <laughs> บ่แม่นอยู่ดาวเทียมบ่ได้บ่ดิโอ้ยเกิดแบบนี้ สามพันโบกอ๋อห้องสามพันโบกโอ้แม่นอยู่เด้อสัน พาดมันโงนหินเนาะ ห้องสามพันโบกพี่น้อง โอ้ยห้องสามพันโบกเด้อนี่หลายโบกขนาดเลยนี่ โอ้ชันจริงดิ่งบัดนี้ โอ้คือชันใช่ปะ เออ เออ ไปโลด ไปโลด นี่หอดแล้ว คนยางข้างหลังคน มันสั้นหลายต้องลงยาง อืมย่างเอา
ปัดไป ปัดบอลนั่งกัน
นั่งนี่บ่
เออนั่งใกล้แน่ว่าก็ได้
<laughs>
เออ บางนี่นะบางมาแตะวะ
มาเก็บมาดิเก็บมาเก็บมา
โอ้ยจะมาเห็นอย่าง มาหอยเช็ดกระโดด นั่งงานนั่ง
เฮ้ยจะไปไปหมด
เอาโห
นั่งตากุ้ยควบ
<laughs> คือผี
นี่ว่าสิลงใช่
บ่มี
ครับ
แค่คุณเดียว
บ้าน
สามคนพอดีแล้วรถค่ะแม่จากออก
โอ้ยจะเป็นคือการขับมีจอยก็
งะเว้ยทางลง
ต้นไผ่
เป็นไรเจ้า
ดีดดีดปึ้งดีดปึ้ง
แม่งขับโอ้ก็หาวบ่ผูก
แมงคาบบ่อู้มีแมงคาบบ่ยาม
โอ้แม่งขับอีก
โลกมันแม่นบ่ได้อยู่ใน
มีอะไรมีอะไรที่ที่ป้ายพัดต่อลัง
ก็มีแลนออกออกนี่เลยบ่
ฝนตกเก็บหอยเนาะ
โอ้
แค่ต้นไม้นี่บ่
แถวดินแถวแถวมันตาย
อืมอุ้ยน้ำเด้อ
ดอกใบตอง
อุ้ยต้นอันนี้งามเนาะ นี่เห็นไหม
ไม่ปู ต้นทางกวางบ่
เออ งามดี โอ้บัดมาเฮ็ดเฮือนแล้วสิขุดไปปลูกอยู่ดอกเจ้า
โอ้
พุดพุดต้นดอกไม้บัวดอก
เอา ไปเอาดอกม่วงสางเนาะ
ระวังด้วยนี่นี่
ดอกสางอันนะ
ดอกสังนะ
สางเหงาสางไงเรื่องเต็ม
คือย่างเอาล่ะบัดนี้คือดูยาก
โอ้แบบมันทนตายเลย
ป่า มันป่า
อันนี้ฮอดติดฮอดดงแล้วมั้งนี่คือดงเนาะ
กูได้กูจะหาแนมเห็นค่ะ
แล้วดงมองเขาเห็นแหละตัวเนาะ
เออดง
ของหาแนมเห็นเลย ดอกคอนแค่กันเนี่ย อ๋อบ่ โชเฟอร์มันจะกินเขาบ่ครับนี่คือ
เอาคือดูยางแท้
แม่กันกินบ่ข่อย
คือดูยาง
ปีกป้าแดง กูไปเส้นนี่นะเอานางเบิดเอา เด้ทำไมโอ้ยอายกูไอ้โหกูลูกชายกูย่าง
งานเสืองานพักเลย
เสียงนกฮ้อง
เนี่ยกู
อู้ต้นไม้ต้นนี้ต้นงามเลย
ก็ชั้นเดียวเหมือนกันเนี่ยบางๆเนี่ย
อืม
แล้วสิวานกะเอาไปเฮ็ดเดียวพวก
อู้ทาง เป็นตาถ่ายรูปงามเลยบัดนี้
ลงวัดลงวัด กาแล้วมีโต๊ะ
ย่างนำทางบ่หาสองคน
สาม
สามคน
สามสิบ
ไปเนาะ เอาบนเขาเหาะเลย เลยเขาเอาไปฮะ เออเลยเขาไป ลูกน้องนั่นเด้ เออเอาบ่ได้เลิกได้ดินเขาออกมาเพิ่นก็หุ่นทาง เออ ลายเลยนี่เป็นเนี่ย
ตุ้ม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 
มันชัดจริงได้เลย
โอ้คือสบายแต่เนาะ เออ
ฉันหอนมองมันชัด
โอ้ยอย่าอิงนะเจ็บ
ลงเด้อจ้าเด้อจ้า เอาตาไป
ฮอดบอลสั้นอีกแล้วบ่
ลงบ่ได้เอื่อย
โอเคโอเค
แป๊บเดียวได้คือแล้ว
มันสิชันได้นี่เนาะต้องลงได้นี่ โอ้ย บ่มืดดอกปิดแสง ยางขึ้นเนิน ป้าต้องสู้ขึ้นบ่หารถค่ะ
บ่ให้รถมันน่ะนะสิ
มันขึ้นภูบ่นี่ค่ะ
นี่คัน
ป้า ขึ้นภูแล้วตอนนี้ อันนี้คือขึ้นภูเลยเด้นี่
บ้องมันให้ข่อยหิวซะมันบ่พอมันจ้าข่อยมันโตหน่อยนี่
ชันเติบ
เยี่ยพ่อจะเขาเว้ย แม่มันชันแฮง
เฮ้ยละ โอ้ยขึ้นอีกแล้วผู้ ปีนอีกแล้วผู้ ปาดคนกุนๆเลย
ตาแน่สิโยนซอย
ออกแน่ อองคอยแน่ อองคอยแน่
วรนาจะหาม
ปาดเอารถไถควัดขึ้นมาค่ะ สุดยอดเถอะวะ
ถามเลยนะว่าไว้บ่
ไปยังก่อน
ตอนนี้ก็ยังตัวเบาได้นี่ ขาลงนี่แบก
ขึ้นภูขึ้นผา สิแล่นขึ้น
ไปย่างก็อยู่ก็ว่าไป ไปย่างอะไรฟ้ามาปลุกอย่างนี้ เฮ้
โอ้โหต้นไม้งามอีเลย <laughs> ก็ยัง โคตรเมื่อย ย่างขึ้นภูเมื่อยเมื่อย โอ้ ฮอดแล้วบ่บัดนี้
คันอยู่ไทยเขาหาตกกิน ของนี่
โอ้ยมันก็เบิ่งเฮ่มัน มันก็มีเป็นบ่อน
ขุดทองบ่
มาแล้วต้องของทำยังไง
เฮ้ยเมื่อยกำลังฮอดตีนภู
งานก่อน
ฮอดตีนภูก็เกือบนอกแล้ว
เออกระทาไปแล้ว
พ้อกัน อี พี สองพี่น้อง บัดนี้สิขึ้นอยู่เทิงภูได้บัดนี้ตอนนี้อยู่ตีนภู พ้อกัน อี พี สองเด้อบ๊ายบาย